สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่น้อง วันนี้เป็นวัน อะไรอะวันพระเนาะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันเข้าพรรษา วันนี้เป็นวันอะไรนะ จำไม่ได้แล้ว เออ กูรูก็ไปทำบุญที่วัดมานะคะ ฝนตกมากๆเลย แต่ฝนกำลังจะซาเม็ดเนาะ กูรูก็มาปลูกมะเขือยาวนะคะ นี่มะเขือยาว กูรูจะมาปลูกพริกมะเขือนะคะ นี่ ฝนตกอย่างนี้ถางหญ้าง่ายเนาะถอนเอาก็ได้ ถอนก็ขึ้นดีนะคะ ถอนดีด้วย นู่นค่ะ ที่เราปลูกเสร็จแล้ว แต่ยังปลูกไม่เสร็จนะ <laughs> ยังอีกตั้งเยอะ วันนี้เราจะมาปลูกอยู่ โซนนี้เนาะ ถอนหญ้า โอ้โห รกมากๆถอนไปไม่นานนี่นะคะ อันนี้ต้นมะเขือของเราปลูกเมื่อกี้เนี่ย อันนี้ที่เราเพาะไว้เนาะ เราเอามันมาปลูก อันนี้เป็นมะเขือยาวสีม่วงนะคะ พี่น้อง ยังอีกสองสามถาด มะเขือเปราะมะเขือ เจ้าพญาอะไรนั่นแหละ ยังไม่ได้ปลูก เราจะปลูก มะเขือยาวก่อนเนาะ ต้นมันจนใหญ่แล้วนะคะ เพราะว่า รอฝนเนาะ ถ้าไม่มีฝน ปลูกอะไรมันก็ตายเปล่าๆเนาะ นี่เดี๋ยวเราจะถอนหญ้าแถวนี้จะปลูกให้เต็มแถวนี้เลยนะคะ พี่น้องจ๋า แต่ก่อนแถวนี้ปลูกไม่ได้หรอกมันเป็นหินเป็น เป็นแร่เหล็กเป็นหินเนาะ แต่ปีนี้ปลูกได้แล้วกูรูเอา ทั้งขี้วัวแกลบดำแล้วก็ ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยอินทรีย์ เจ ซี เนาะมาหว่าน มันก็มีดินขึ้นมานะคะ อันนี้กูรูก็จะ ปลูกให้ได้นะคะ จะทำให้ได้ ให้เหมือนแถวนั้นเลย แถวนั้นแต่ก่อนมันปลูกไม่ได้เนาะ นี่ เดี๋ยวกูรูจะปลูกหมดเลยนะคะ จะทำให้ได้ว่ามันจะงามไหมดินแบบนี้ มันแน่นมากๆ ถ้าฝนไม่ตกขุดไม่ได้เลยนะคะ มันมีแต่แร่เหล็กแล้วก็หินนะคะ มันจะมีแต่แร่เหล็กแล้วก็หิน นี่ค่ะ มันจะเป็นแบบนี้เนาะ แถวนี้แต่ก่อนมันก็เป็นนะ กูรูเอาแกบดำมาลงเนาะ หินมันก็ หินกับแร่เหล็กมันก็ อยู่ข้างล่างนะคะ มันเป็นดินขึ้นมาอยู่ข้างบน เราก็ปลูกอะไรได้เลยแถวนี้ ปลูกผัก อะไรอะผักสลัดแดงตอนนั้นนะ งามมากๆเลยนะคะ นั่นฝนตกแล้วกูรูได้ปลูกอะไรหลายอย่างหลายแปลงนะคะ เดี๋ยวโซนนี้เดี๋ยวก็จะปลูกอีกนะคะ อันนี้เรา เราเอาไว้เทน้ำที่เรา แช่ปลาเกลือเนาะ เราก็จะมาเทลงบ่อมันตรงนี้ อันนี้เราก็ใช้ รถเนาะ ให้รถเขามาปั่นให้ มันตื้นขึ้นมาแล้วนะคะเนี่ย มันมีแต่แร่เหล็กแล้วก็หิน นี่ค่ะ เดี๋ยวโซนนู้นก็จะทำให้หมดเลย ฝนตกแล้วมองไปทางไหนก็ สดชื่นสดใสเนาะ ยิ่งผัก ผักกาด ผัก ตรงนู้นนะคะ งามมาก สูงถึงหัวเข่า ถึงหัวเข่าเลยนะคะนั่นน่ะถ้าไปอยู่ใกล้ๆนะคะ ใบใหญ่ๆด้วย นู่นค่ะ งามมากๆเลยได้น้ำฝนเนาะ แถวนี้ตอนแรกมันก็เป็นดินแบบนี้แหละที่ตรงนั้นนะคะ เป็นดินเป็นหินนี่แหละ ก็เอาขี้วัวแกลบดำขี้มัน แล้วก็ ปุ๋ย เจ ซี หกสามสาม มาหว่านเนาะ แล้วก็น้ำแกงอะไรเนี่ย เปลือกผลไม้อะไรเนี่ยนะ ที่เรากินน่ะ เราก็มาเททิ้งตรงนี้นะคะ มันก็จะเป็น มันก็จะปลูกอะไรได้เลย แล้วก็ปลูกก็สวยด้วยอย่างไรนี่นะคะ เนี่ย มันมีดอกแล้วนะ มันมีดอกให้เรากินแล้วนะ ไพรนี่นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวกูรูถอนหญ้าปลูกมะเขือก่อนนะคะพี่น้อง เดี๋ยวปลูกเสร็จทุกอย่างแล้ว จะมาอัปเดตให้ดูใหม่นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมเป็นกำลังใจ ช่องเล็กๆของกูรูนะคะ กดไลค์กด แชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บุญรักษานะคะ ทุกครอบครัวค่ะ สวัสดีค่ะ